ค่ะพี่ไม่ได้เปิดนะ
หมดแล้วลูกค้า หนูไม่ได้หักของเลยวันนี้
มันมาน้อย เปิดไปแล้วแชทแตกแน่เลยแม่หนูเลยเออพี่พี่จองกันก่อนได้เอาไปเลยนะคะเออไปเลยไปเลยฝากไปเออ อันนี้กางเกงลูกฟูก แอล ดับเบิลยู สองหนึ่ง ค่ะ
ค่ะ
พี่เผื่อมีใครเล่นเผื่อมีใครเล่นแวะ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 มาอัปเดตนิดนึง
อุ้ย โทนสีมันคลีนมากเลยอะพลอย
มันเป็นงานเนี่ยแม่กางเกงลูกฟูก
ว้าสวยไปขอถ่ายก้อนหน่อย
กางเกงลูกฟูกสีอ่อน โอ้โห
ขอถ่ายก้อนหน่อย แอล ดับเบิลยู สองหนึ่งใช่ปะ
เออมีมันติดสีแฟชั่นด้วยไง แต่ว่าหลุดหลุดพวกสีชมพูสีแดงอะไรอย่างเงี้ยนะแม่นิดหน่อย
ใช่
ไม่ค่อยเยอะส่วนใหญ่จะเป็นครีม หรือบางคนได้ครีมล้วนก็ไม่ต้องตกใจนะแม่ปกติ เป็นปกติ เป็นปกติ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะพี่สาว แม่ตัวนี้ แอดพิงโชว์ให้หน่อยได้ปะ
ได้
เดี๋ยวขอถ่ายวิดีโอนิดนึง
ได้มาเลยนะคะ
นะคะ
อุ้ย
ตัวเนี้ยเขาเป็นงาน อุ้ยคือโขกหัวตัวเอง
เป็นงานแบบเชือกฟาดหัว
เนี่ย กางเกงลูกฟูกสีอ่อนจ้ะแม่่
ใช
จะเป็นโทนอ่อนหมดเลย
นี่ อุ้ยแล้วทรงแบบว่าสวย ลูกค้า
feel feel culotte
ใช่ ผ้าดีด้วย
ขาบานอย่างเงี้ย
นะคะ
เออขากระบอกใหญ่อาจจะมีติดทรงเดฟมีอะไรบ้าง เนี่ย แต่เป็นสีสีอ่อนหมดแล้วคือยางแน่น
ใช่
เอวแน่นตัวนี้เกรด A นะแม่ สั่งโรงงานคัดแยกแยกดำออกจะได้แบบว่าไม่เป็นปัญหาเรื่องสีตกอุ้ย
อุ้ย เอวแบบแฟชั่น
แม่ดูดิ ใครอยากได้ตัวนี้ราคาเท่าไหร่วะเซน
โทนสีก็มีติดไปนิดหน่อย
สามพันห้าร้อยคุณพี่
ราคาดีมาก
เออ มีงานดำแล้วก็จะมีงานครีมให้ด้วย
ใช
น่
นะคะเนี่ยสวยๆเลยลูกค้า
ี่แบบนี้ ใช่ สี่สิบห้ากิโลประมาณกี่ตัวหนูตีให้ประมาณ เจ็ดสิบ พี่ นะคะ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบ ตัวบวกลบนะ นะคะ
เนี่ย โอ้โห
เออเนี่ยโอ้โห
สวยๆลูกค้าแล้วมันเป็นงานที่แบบว่าไม่ใช่เนื้อผ้าแบบบางๆถูกๆอ่ะ
พี่ค่ะ เออ เออ มอส
ส่วนใหญ่มันจะเป็นงานแบบเนื้อหนาเนื้อดีเลยนะคะ ลูกค้าขา งานเนื้อหนาเนื้อดี
โอ้พี่ดูดิ
เอวยังยืดยังสภาพดีด้วยลูกค้าขา เล่นได้เลยนะตัวนี้ อุ๊ย อันนี้เป็น feel แบบว่ากระดุมเก๋ว่ะ
อุ๊ย
ขออนุญาตติดนิดนึง เนี่ย แบบเนี้ยสวยมาก
โอ้ยสวย
ทรงโคตรสวยเลยลูกค้าขานะ ตัวเนี้ยขายแบบว่าลำลองได้แฟชั่นได้เลยนะคะ สวยๆ
อุ้ยสวยแอดพิง
เออ นี่ ด้านหน้าด้านหลัง
ขึ้นกล้องมากเลยอ่ะแม่เราแบบ
สวยจริง
อันนี้ไม่ได้ใส่ filter no filter นะ สีครีม สีเบจ นะคะ
ใช่
เอ่อ น้ำตาล nude feel นี้ แล้วอาจจะมีติดสีแฟชั่นอย่างที่แม่แม่เห็นสีชมพูสีอะไรอย่างเงี้ยอะ
ใช่ เล็กน้อย เล็กน้อย
แต่ว่าไม่ติดดำเลย
ใช่ แยกมาแล้ว
ใช่ แยก แยกดำไปให้แล้วค่ะลูกค้า
อุ๊ย ผ้าแบบมีความแบบมีน้ำหนัก
เออ
เนี่ย ผ้ามันหนา ผ้ามันดีอะลูกค้าสวยเลย
อู้ หนาสวย หนาสวยทรงสวยสะอาด
ใช่
clean เหมือนเดิมรุ่นนี้รีดขายได้เลยค่ะ
เนี่ยชมพูหวานหวาน
เออ รีดขายได้เลยแม่พร้อมขายเดี๋ยวรีวิวให้ส่งฟรีเนาะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยสวยแอดพิงคาโก
นี่
้
สวยมาก
นี
ลูก่ ค้าดูเก๋ๆเลยแฟชั่นแฟชั่นนะ ตัวนี้
สวยไหมแม่ลูกรีวิว for fun สองหนึ่งค่ะ
ค่ะ ฟอร์ฟันสองหนึ่งมาได้เลยลูกค้าขา
เอ อ
นะคะ รีวิวส่งฟรี เหมือนมีลูกค้า
รีวิว for fun สองหนึ่งลูกใหม่ นะคะ P สามเก้า รีวิวไปแล
รีวิวโซ้เอาขอบคุณมากค่ะ
ว ขอบคุณค่ะพี่ตำหนิน้อยมากหนูบอกเลย เพราะว่าเราเคยอัดรวมสีมาเนาะ
ใช่อุ้ยสวย
เคยอัดรวมรวมดำรวมขาวครีมมาให้ แล้วแบบว่าลูกค้าจะเจอปัญหาก็คือสีตกสีอะไร
ใช
อันนี้แก้ปัญหาให้ลูกค้าเลยแม่หนูแยกให้เลย
่ แยกเลย
แต่ถามว่ามีดำล้วนไหมมีดำนะแม่แยกอีกเบอร์หนึ่ง อันนี้จะเหมาะกับคนอยากได้ครีม
ใช่
ไปขายช่วงหน้าหนาวลูกค้า ไปขายช่วงหน้าหนาวนะ เออ ไปขายแบบว่า winter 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 วินใจ
อากาศเย็นๆ ช่วงนี้คือเล่นได้เลย
อืมหื
ลูกค้าขาตัวนี้นะ
อ
ลงตลาดได้ลูกค้า ใครจะเอาลูกใหม่นะ พี สามสิบเก้ามาได้เลย
ใช่ครับอุ้ยพิงสวย
อุ้ย เชือกมีความแบบแต่ง glitter ด้วยน่ารักว่ะ
เอ อ
สวยๆเลย
จะออกทรงเหมือนขากระบอกเยอะนะ
ใช่ใช่เดี๋ยวขอโกยไปนิดนึง
ลูกค้าทรงเหมือนคูลอตอ่ะ เออทรงแบบคูลอต
มาทรงคล้ายๆกัน อุ๊ย
จะออกเยอะ
เนี่ย งานแบบกระดุมมาอีกแล้วพลอย ทรงสวยมาก สม็อกหลังอะไรแบบนี้เอวยางยืดลูกค้ามีออก เอวแฟชั่นอู้
เออ วิไอพิงตัดไปเลยครึ่งก้อน
ลวงลวงตัดเลยนะตัดเลยนะ
feel feel เนี้ยแม่ผ้าผ้าใหม่ค่ะ
ประมาณนี้งานมันคล้ายๆกัน
ผ้าใหม่ผ้าใหม่
เนี่ย เอวแฟชั่นแบบเนี้ยลูกค้า
อืม
อุ้ยขอดูสีสีหน่อย
ใช่ ขอแอบดูสีสีนะ โทนขาวๆอ่ะ จะเป็นงานเอวยางยืดหมดเลยพี่ประมาณเจ็ดสิบตัว
ใช่ เนี่ย
นะคะ ประมาณเจ็ดสิบตัวนะ
สีสีก็สวย เนี่ย ลูกค้าสวยๆเลย ส่วนใหญ่ก็คือเหมือนที่บอกเนาะ มันจะเน้นไปทางแบบว่าโทน clean clean แต่ว่าจะมีพวกสีอะไรอย่างเงี้ยปะปนไปบ้างเล็กน้อยนะคะ
นิดเดียว นิดเดียว ถ้าบางคนเจอเป็นแบบขาวล้วนหรือครีมล้วนอะไรเงี้ยนะ
ใช่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยสีสีเนี่ย
ไม่ต้องตกใจเลยพี่นะคะ
ใช่
เออ หรือแต่ถ้าติดสีแบบก็รีวิวอย่างเงี้ยก็ เออ ประมาณนี้เลยแม่ไม่ต้องตกใจ
เนี่ยสวยๆอ่ะ อุ้ยสีเขียวตัวนี้เลิศว่ะ
แต่ว่าไม่ติดโทนดำนะ ไม่ติดดำเลย ไม่ติดดำเลยเพราะว่าแยกดำให้ต่างหากพี่
ใช่
ใครจะเอาลูกใหม่นะ ลูกค้า P สามสิบเก้าจ้า
ค่ะ มาได้เลยนะ มาได้เลยนะ ประมาณนี้นะลูกค้าขา
อุ้ยสวย
ให้ดูเลยนะจำนวนประมาณกี่ตัวนะแอดพลอยนี้
เจ็ดสิบค่ะแอดพิงเจ็ดสิบบวกลบบวกลบ
อ่า ประมาณเจ็ดสิบ อุ้ยเนี่ยเนี่ยสี หนูให้ดู เนี่ย ประมาณนี้นะคะ สีสวยๆเลยลูกค้า อ่ะ โอเค ให้น้องทยอยเก็บได้เลย ขอดูตัวนี้หน่อย
จ้าโอเคเลย ใครจะเอานะแม่
อุ๊ย
Panda แอล ดับเบิลยูสองหนึ่ง
ทรงนิยมมากเลยอ่ะ
นะคะ แอล ดับเบิลยู สองหนึ่ง พี่แล้วใหม่มาก รีดได้เลย